ไม่หายไปไหนแล้วเนี่ย
อะไรมะ
กำลังจะป้อนแต่หันไปเห็นแบบเต็มปาก แล้วเสียงก็ไม่ได้ดูแบบ ไม่มีอ่ะเข้าใจปะ
ตะโกนค่ะ
เหมือนเราอาทิตย์นั้นอ่ะคือ ฟังไม่รู้แต่เราจะรู้ว่ามันร้องออกมายาก
เสียงแตก มาลอง
ได้โปรดเดินไปจากฉัน ได้โปรดเดินไปจากฉัน ฉันได้รักดี อุ้ย บ้าจริง ไม่ดูอีกเพลงเหรอ
ไม่เห็นเลย เอามีด้วยเหรอ
เอาเหรอ อยู่แต่ว่าอยู่เครื่องแม็ก เหรอ เครื่องแม็ก ไปเลย เป็นเนาะ
มีช่วงที่เราชอบกิน ซีพีเว้ย เราชอบกินเนี้ยนักเก็ตอ่ะ คือมันต้องเอาไปทอดไง คือดีงามมาก ในช่วงเด็กๆที่แบบติดหนัง ต้องไปเช่าหนังที่ร้านอะ
เออเออมีเหมือนกัน
ก็ สามเรื่อง50 บาทเว้ย แบบซีมากอะติดมาก แล้วก็แบบตังเด็กๆก็ตังค์ก็ไม่ได้เยอะมากนะแต่แบบต้องเอาตังค์อะไปซื้อไอ้เนี่ย
อืม
แล้วซื้อนักเก็ตแล้วก็ซื้อไข่ซีพีแล้วเดินถือไข่เนี่ยเป็นแผงอะ ก็มีนักเก็ตแล้วก็มีหนัง
เหลือเวลา 15 นาที ก่อนออกเดินทางค่ะ
เหมือนจะไปไหนไกลมากอ่ะ
อืม ก็เดินถือ จะผ่านตลาดแบบโอ้โหกว่าจะเดินเข้าถึงบ้าน แล้วก็ทำกับข้าวทำไข่ดาว แล้วนักเก็ตแล้วก็ข้าวเยอะๆเลยอะไข่ดาวแล้วนักเก็ต แล้วหนังสามเรื่องต่อกัน
ฉันชอบดูหนังเหรอ
มาก
เราก็ชอบนะแต่เข้าโรงทีไรหลับไม่รู้ทำไม
ไม่ดูหนังเราไม่หลับอะแล้วเราจะเซ็งมากเว้ยเวลาแบบดูกับแม่ คือบ้านเราอะเวลาดูหนังเยอะอะก็ตามอะเขาจะคุยกันเว้ย เขาจะเป็นแบบจ้องเจ๊งจ้องเจ๊งเป็นคนจีนอะ แต่ไม่ชงเชงมากขนาดคนจีนสมัยก่อนอะแต่ก็ชงเชงอะอืม แล้วหนังอะ หนังมันสำคัญตอนต้นเรื่องอะไรวะ ที่มันจะแบบบอกว่า ทำไมมันถึงไปตรงเนี้ย
อืม
เพราะอะไรอะอย่างเงี้ย คือมันเป็นแบบ keyword อะ ในหนังที่แม่เราช่องเจ๊งช่องเจ๊งอะแล้วเราจะดูไม่รู้เรื่องเราจะแบบบอกให้เราเปิดทำไมอะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าเราจะดูกี่ครั้งเราก็จะแบบ ตั้งใจดู
เราก็ชอบดูหนังแต่ไม่รู้ทำไมแล้วแฟนเก่าเรามันเรียนทำหนังใช่ปะพุ่มกับอะ
อืม
แม่งแทนที่จะชอบดูหนังเข้าไปในโรงอย่างเงี้ย
อืม
ปุ๊บ เสร็จตั้งปุ๊บต่างคนต่างเงี้ย แล้วคือแบบเป็นอย่างนี้บ่อยมากจนเราหลังๆเราบอกว่าเธอแบบอย่าดูเลยคือแบบมันคือมันดันกลายเป็นว่าเสียเวลา3
เปลืองตังค์
ชั่วโมงไปแบบไม่ได้ทำอะไรเข้าใจปะ
เออเปลืองกระตังค์
เออแต่คือมันเป็นอารมณ์แบบสบายแกเข้าใจว่ามันเย็นเว้ยแล้วมันก็แบบ เย็นอะ
อ่า ไม่อะ
เย็นแล้วแบบเก้าอี้ก็สบายนอนเพลินอย่างเงี้ย
เราชอบดู
ฮะ
เราชอบดูแล้วเราตั้งใจดูด้วย
แต่ถ้าอย่างเรื่องที่เราชอบเราก็ไม่รู้แล้วแต่ว่ะบางเรื่องโคตรสนุกสนุกยังไงเราก็หลับ
อ่ะ เพื่อนเราเดี๋ยวเราให้เราแบบนึง ตอนแรกดูหนังแอคชั่นไม่เป็นเว้ย ดูไม่เป็นเลย แต่แบบ มีเพื่อนเป็นทอม แล้วไอ้เพื่อนทอมอ่ะแม่งแบบมันดูหนังหนักอ่ะดูหนังแอคชั่นหนักๆอ่ะ แล้วมันก็พาไปดูเว้ย
อืม อืม
เสร็จแล้ว เมื่อกี้เพิ่งบอก15
โอ้
บอกว่า อะไรวะ ขับดูหนังแอคชั่นหนักๆอ่ะ
เออ
ที่นี่ก็ติดเลยเว้ย แบบชอบดูเลยอ่ะ
เราชอบดูหนังโรคจิตอะ ไปดูกับเราหน่อย
แล้วเราก็ดูเออไม่ชอบอ่ะ
หนังฆาตกรรมโรคจิต แต่เราไม่ดูหนังผีนะคือไม่ได้แบบคือดูได้แต่แบบไม่ได้ชอบแต่เราชอบดูหนังแบบจิต
เราว่าหนังฆาตกรรมอ่ะ เราจะดูหนังฆาตกรรมแบบ ฆาตกรรมแบบมีอะไรแปลกๆแต่ไม่ชอบดูฆาตกรรมแบบออกมาแบบเหมือนเจสันอะ ไม่ชอบแบบนี้ใช่ไหม แบบจะมีแบบฉากตกใจเหมือนหนังผีใช่ไหม ที่ชอบอะ
ก็อะไรก็ได้ที่มันเป็นแบบฆ่ากันอะ
ไม่ชอบอะเราชอบแนวแบบเชอร์ล็อกโฮมอย่างเงี้ย
เออนั้นเราก็ดูได้
ก็คือเป็นฆ่าแบบเงียบๆอะแต่รู้ว่าฆ่า
เราชอบแบบฆ่าแบบที่มีวิธีการโหดร้ายอะ
โรคจิตไง
แบบหนังเรื่อง House of Wax อย่างเงี้ยที่มันฆ่าแบบ
บ้า
อย่างนั้นเลย
บ้า
จริง